สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องกาฟิลนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ น้องกาฟิลเสไทยรถสวยนะครับ วันนี้นะครับเอาเจ้า Toyota Altis มาฝากนะครับ คันนี้เลยปี สองพันสิบหก นะครับ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ ห้าถึงหกพัน กว่าบาทนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ทางเบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ตัวรถรับประกันเครื่องเกียร์นะครับ ดูแลหลังการขายฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ บอกเลยว่าสวยสุดๆเลยนะครับสำหรับตัวรถนะครับ เรามีไฟแนนซ์รองรับทุกอาชีพนะครับ มีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับ ผ่อน สี่ ปีนะครับ ประวัติดีฟรีดาวน์ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นเช็คเครดิตให้ได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ คันนี้บอกเลยว่าสเปคสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าได้รถเกรด A แน่นอนนะครับ รถสวยรถดีนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ เรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเองนะครับ ร้านของเรามีทั้งหมด สี่ สาขานะครับ มีสุราษฎร์ธานีนะครับ ที่เลยอยู่ตอนนี้นะครับ ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็อยู่ท้า สี่แยกตาปานนะครับ นี่ <laughs> อยู่สี่แยกตาปานนะครับ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งทางถนนตัดใหม่นะครับ ทางไปสนามบินนะครับ สองสาขาสุราษฎร์ธานีนะครับ และอีกสองสาขานะครับ ก็อยู่บุรีรัมย์นะครับ นนดินแดง แล้วก็กรุงเทพนะครับ หนองจอก มีนบุรีนะครับ นี่บอกเลยว่าคุณจะได้รถที่แบบสวยมากนะครับ บริการหลังการขายดูแลหลังการขายนะครับ บอกเลยว่าจะได้รถที่แบบสภาพสวยเกรด A แน่นอนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับ สนใจออกรถสักคันหนึ่งก็สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ รถสวยรถดีรถเกรด A แบบนี้เลยนะครับ เบอร์สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ แล้วสามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดขอดูรูปรถเพิ่มเติมได้เลยนะครับ รถสวยแน่นอนเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่อยากได้รถสวยๆใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถกันนิดหนึ่งนะครับนี่ ในส่วนของตัวรถนะครับ สภาพตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีเดิมโรงงานรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ ตัวรถรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับผ่อนสบายๆนะครับ Toyota Altis นะครับ ประหยัดน้ำมันเครื่องดีเครื่องแรงด้วยนะครับ จากคนที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ นี่ผมก็ใช้อยู่นะครับสำหรับ Toyota Altis เนาะ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับทุกคน ได้ในส่วนของล้อแม็กด้วยนะครับโอ้โหล้อแม็กสวยมากนะครับคันนี้เป็นขอบสิบหกนะครับทุกคนยางใหม่สี่เส้นนะครับล้อแม็กเดิมๆโรงงานล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่สภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับในส่วนของตัวรถนะครับสภาพรถบอกเลยว่าพร้อมใช้งานสุดๆนะครับ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ สภาพโคมไฟนะครับไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับสภาพโคมไฟถือว่ายังใหม่เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของรถปี สองพันสิบหก นะครับนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ นี่ กระจังหน้าโครเมียมนะครับโลโก้โตโยต้าสามก้านแบบนี้เลยนะครับสภาพรถคือสวยๆแบบนี้เลยนะครับสีเดิมโรงงานนะครับ ยางเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับทั้งสี่เส้นนะครับยางขอบปี สองพันสิบหก นะครับ นี่สภาพรถสวยๆนะครับยางใหม่แม็กเดิมๆโรงงานนะครับเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ นี่ ฝาครอบนะครับสีขาวนะครับไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ สภาพรถสวยๆแบบนี้นะครับตัดด้วยสีดำนะครับนี่ สภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับตัดลายเส้นด้วยโครเมียมนะครับ คิ้วด้านล่างเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับฟิล์มติดให้ใหม่ทุกบานเลยนะครับ นี่ ในส่วนของตัวน็อตนะครับจุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับรถสภาพสวยเดิมๆโรงงานนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับรถรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับ ดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันนิดนึงนะครับ นี่เม็ดอาร์คสภาพเดิมๆโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คสภาพเดิมๆโรงงานนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ นี่หรือว่าจะเป็นแผ่นเพจนะครับ สภาพแผ่นเพจแบบนี้เลยนะครับ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ นี่ เบาะหนังแบบนี้เลยนะครับ ด้ามจับเป็นโครเมียมนะครับผม สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ ตัวรถแบบนี้เลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ รถเจ็บแต้มสีตามงานอยู่ครบทุกจุดนะครับ นี่เม็ดอาร์คสภาพเดิมๆโรงงานนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับ ยางเปลี่ยนมาใหม่นะครับทั้งสี่เส้นเลยนะครับในส่วนของยางนะครับ นี่ สภาพตัวรถคือสวยสุดๆนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ นี่ในส่วนของแมทอาร์คนะครับ นี่ก็ มีในส่วนของจุดเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดนะครับโคมไฟไม่มีคราบเหลืองแบบนี้เลยนะครับ นี่ โคมไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับด้ามจับโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของด้ามจับนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโครเมียมนะครับโลโก้โตโยต้าเครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะครับนี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเราเปิดให้ดูในส่วนของด้านท้ายกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ในส่วนของด้านท้ายนะครับ เก็บของเก็บสัมภาระได้แบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในส่วนของด้านท้าย กว้างขวางมากนะครับ ในส่วนของด้านท้ายแบบนี้เลยนะครับ นี่ นะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับ แล้วก็น็อตนะครับเป็นโรงงานนะครับ เป็นกันความร้อนนะครับ นี่ เป็นกันความร้อนถือว่ายัง ใหม่มากเลยนะครับ ตัวน็อตต่างๆนะครับแผ่นยางต่างๆนะครับสภาพเดิมๆโรงงานนะครับ ด้านในกว้างขวางนะครับเก็บสัมภาระได้เยอะแยะมากมายนะครับ ล้ออุปกรณ์แม่แรงล้อสเปร์ต่างๆอยู่ครบทุกจุดนะครับ นี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวน็อตนะครับจุดแต้มสีจะมาอยู่ครบทุกจุดนะครับ แม็กอาร์คสภาพเดิมโรงงานนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ เบาะหนังแบบนี้เลยนะครับ นี่เบาะหนังแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับ ด้านฝ้านะครับอุ้มหนังแบบนี้เลยนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับรถรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับ นี่เบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับ เบาะหนังนะครับสีเบจแบบนี้เลยรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ รถรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับ นี่สภาพภายในบอกเลยว่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ เบาะสีเบจแบบนี้เลยนะครับเบาะหนังไม่มีรอยตะเข็บไม่มีขาดหยุบยุ่ยนะครับสภาพตัวรถ บอกเลยว่าพร้อมใช้งานและสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับนี่ นะครับตรงนี้ก็สามารถใส่อุปกรณ์สัมภาระต่างๆได้นะครับใส่ของได้แบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ ใส่แก้วน้ำได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บอุปกรณ์สัมภาระต่างๆนะครับก็ใส่ของได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่ นะครับตัวรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวฝ้าไม่มีรอยเจิมนะครับสภาพเดิมๆโรงงาน รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับรถรับประกันเครื่องเกียร์นะครับ เบาะหนังนะครับสีเบจก็ถือว่ายังใหม่เลยทีเดียวนะครับเบาะก็ไม่มีฉีกขาดนะครับอาจจะมีรอยดำๆเล็กๆน้อยๆนะครับสภาพรถบอกเลยว่าสวยพร้อมใช้งานมากนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ แล้วเราดูในส่วนของด้านหน้ากันต่อนะครับ นี่ จุดแต้มสีจากโรงงานนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันนิดหนึ่งนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับรถรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ ในส่วนของตัวรถนะครับนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยพวงมาลัย multifunction นะครับด้านซ้ายหนึ่งตัวตรงแบบนี้เลยนะครับ นี่ ในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะครับหุ้มหนังแบบนี้เลยนะครับหุ้มหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยสามก้านนะครับทุกคนนี่ พวงมาลัยสามก้านหุ้มหนังแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ สวยมากนะครับทุกคนช่องแอร์นะครับ นี่ ในส่วนของตัวนี้นะครับปรับกระจกออโต้แบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวกระจกก็ปรับกระจกออโต้แบบนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสีเบจนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นหนังสีดำนะครับปรับกระจกออโต้ด้านขวานะครับใส่น้ำได้นะครับมีลำโพงนะครับผมปรับกระจกไฟฟ้าได้ปกตินะครับนี่ช่องแอร์แบบนี้เลยนะครับคอนโซลพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังแบบนี้เลยนะครับคอนโซลตัวรถนะครับสีดำนะครับทุกคน นี่คอนโซลตัวรถสีดำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอวิทยุแบบนี้เลยนะครับ นี่หน้าจอวิทยุก็สามารถเปิดเพลงได้ปกตินะครับนี่ ในส่วนของหน้าจอนะครับนี่เพลงก็ โอ้โหเพลงดังดีนะครับเพลงเพราะเฟลฟรา เพลงเพราะเออเพลงเพราะนะครับแล้วก็ในส่วนของ แอร์นะครับเย็นมากนะทุกคนตรงนี้ก็เป็น ตัดด้วยลายนะครับอ่าเคปราคาร์บอนต่างๆนะครับ นี่สวยมากนะครับแล้วก็สภาพรถคือแบบว่าสวยสุดเลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ กระจังหน้าสีดำแบบนี้เลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นวิทยุนะครับช่องแอร์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็ในส่วนของปรับแอร์นะครับก็สามารถปรับแอร์ได้ปกติเลยนะครับ นี่ ปรับแอร์ได้ปกติเลยนะครับ ตรงนี้ก็ช่องใส่อุปกรณ์สัมภาระต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ อ่า power outlet นะครับอ่า สามารถเสียบสายชาร์จต่างๆได้นะครับ ซื้อตัวแปลงต่างๆมาใช้ได้นะครับ ตัวเกียร์นะครับมาในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวเกียร์นะครับผม นี่ก็อยู่ในเกียร์ว่างนะครับ อ่าถอยหลังก็มาในส่วนของจุดเซ็นเซอร์นะครับ นี่ มีจุดเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ตัว N นะครับ เกียร์ว่างนะครับปุ๊บ D นะครับ อ่า ตัว D นะครับก็ไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัว M นะครับ ก็ปรับ speed นะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับ speed ได้ถึงเจ็ด speed เลยนะครับ ในส่วนของตัว speed นะครับ ตัว speed ปรับได้ถึง เจ็ด speed เลยนะครับ ในส่วนของ อ่า ในส่วนของตัวเกียร์นะครับ แล้วก็เป็นเบรกมือนะครับ เบรกมือแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวเบรกมือนะครับทุกคนนี่ ดึงเบรกมือก็ง่ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มาในส่วนของแก้วน้ำนะครับ วางแก้วน้ำได้ถึงสองแก้วนะครับ นี่ ด้านข้างนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าหนังนะครับ ทุกคนเป็นหนังนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถตั้งเหรียญตั้งของได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้แบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เบาะนะครับ มาในส่วนของเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยนะครับ นี่ เบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยนะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดไม่มีขาดไม่มีหยุกยุ่ยนะครับ ตัวรถบอกเลยว่าสภาพสวยสุดๆนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ นี่ คอนโซลด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่ของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ด้านข้างก็มีลำโพงนะครับ วางแก้วน้ำได้ปกตินะครับ นี่ฟิล์มติดให้ใหม่ทุกบานเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้คนขับก็มีไฟมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เปิดไฟได้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนาะก็มีไฟให้เรียบร้อยนะครับ กระจกด้วยไฟด้วยนะครับ ไฟเปิดได้ปกตินะครับ ด้านซ้ายก็มีให้เรียบร้อยนะครับ นี่มีทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับ ในส่วนของตัวไฟและกระจกนะครับ ตรงนี้ก็ไฟติดปกตินะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะครับ ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับ ได้ในส่วนของกุญแจรีโมทนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ รถสภาพเครื่องเดิมๆโรงงานนะครับ นี่สภาพรถนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ รถรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะครับ ห้องเครื่องสภาพเดิมๆโรงงานนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับรถรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับ นี่ ฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับน็อตคันหน้าต่างๆนะครับ อยู่เดิมๆโรงงานนะครับไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับฝาครอบเครื่องมีมาในส่วนของโตโยต้ามีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ ห้องเครื่องสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับนี่ ดูน็อตนะครับไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับแล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนนะครับก็ถือว่ายังใหม่มากเลยทีเดียวนะครับนี่ในส่วนของตัวรถนะครับ แล้วก็เป็นมอกนะครับนี่ เป็นมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นกันความร้อนคือสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับตัวรถบอกเลยว่าพร้อมใช้งานสุดๆนะครับในส่วนของตัวรถนะครับนี่ สภาพรถห้องเครื่องนะครับเดิมๆโรงงานนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ รถรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับก็สภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับคันนี้ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับปี สองพันสิบหก ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะครับบ๊ายบาย